โอเคกลับสวัสดีสวีดัดพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผม Bump BUMP กันอีกแล้วนะครับ
หลายสิ่งที่เพิ่มเข้ามาใน minecraft เวอร์ชัน 1.18 1 เวลาเรามาอยู่ที่ snow ใช่ไหม เวลาเรามาอยู่ใน biome snow เราเดินเฉยๆอ่ะ เนี่ย เราก็ต้องระวังนะ เผยเนี่ยอ่ะแยกออกมาทุกคนว่าอันนี้มันคืออะไร นี่นะ มันคือ snow เห็นไหม แล้วเราก็จะแข็งนะทุกคน นี่ แล้วก็วิธีแก้นะทุกคน ให้ทุกคนอ่ะ craft รองเท้าหนังมา แล้วก็รีบเอามาใส่ซะ มันก็จะช่วยทุกคนอะและอย่างหนึ่งก็คือเราจะสามารถปีนได้ นี่แล้วเราก็สามารถเดินได้แล้ว ก็คือความปลอดภัยใน minecraft เวอร์ชัน 1.18 ก็คือทุกคนต้อง ระวัง snow นะทุกคน ก็คือ มันจะมี snow ดูดอยู่นะทุกคน snow ที่มันดูดเราอะนั่นแหละนะฮะทุกคน โอเคเซฟมันงั้นนั่นแหละ ลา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 ลืมใส่ลูกตา ไอ อย่างที่สอง น้องหมาป่าน้องสุนัขจิ้งจอก น้องสีจะเปลี่ยน ไปอยู่ในใบเหมือน อยู่ในไบโอมหิมะเป็นสุนัขจิ้งน้องจะเปลี่ยนเป็นสุนัขจิ้งจอกสีขาวก็ยังน่ารักเหมือนเดิม เวลาน้อง อยู่ แล้วน้อง แล้วก็จะมีหมาป่าธรรมดา ก็คือหนึ่ง น้องหมาป่าธรรมดา จะเลือกกินอะไรก่อนระหว่าง อาชีพเป่งละ หนึ่ง น้องปลา เอาน้องปลา เอาใหม่เอาใหม่ทุกคนให้น้องหมามากินก่อนให้น้องสุนัข จอกมากินก่อน ให้น้องกินก่อน ให้น้องกินก่อนเผื่อน้องหิว ขอโทษโทษโทษ นี่ น้องสุนัขจิ้งจอกเขาจะเลือกอะไรก่อนระหว่างไก่กับปลาน้องจะเลือกไก่ก่อนเพราะว่าน้องขี้เกียจนั่นเอง อย่างที่สองน้องก็จะเลือก ไก่ตัวแรก เป็นอย่างแรกเลยน้องจะกินไก่เป็นอย่างแรก และอย่างหนึ่งคือน้องกระโดดสูงได้ถึง6บล็อกเลยนะ1 2 3 4 5 6ดูนะน้องเขาสามารถกระโดดได้ถึง6บล็อกเลย เห็นนะ เห็นไหม พอไม่มีไก่น้องก็จะเรียกปลาแทน ไม่ใช่6บล็อกดิ5บล็อกนะมันถึงจะเห็น นี่ เดี๋ยวน้องนะ นี่น้อง ก็เดี๋ยวคอยดูน้อง เดี๋ยวดูนะ ไก่อยู่4บล็อกใช่ไหมเดี๋ยวคอยดูนะ เนี่ยน้องกระโดดได้4บล็อกนะ แล้วน้องก็จะมากินไก่กัน ส่วนอย่างที่สองน้องหมาป่าน้ำแข็ง น้องจะเลือกกินอะไรก่อน ระหว่างปลา กับ อะไรวะลืม ปลากับ เรือ น้องจะเลือกกินอะไรก่อนระหว่างปลากับของแต่คือเวลาน้องโดนสโนว์น้อง ก็ตายเหมือนกัน ฉะนั้นผมจะช่วยน้อง นี่ เห็นไหมคือให้ทายว่าน้องจะเลือกอะไรก่อน ระหว่าง น้องปลา หนึ่ง เดี๋ยวขอวางบล็อกไม้ก่อน ชึบชึบชึบ ชึบ โอ้โอ้โอ้ หัวใจ หนึ่ง น้องจะเลือก ไม่ใช่ดิไม่ สิ่งไหนน้องที่น้องจะเลือก กินเป็นอย่างแรกหนึ่งนะ น้องปลาสองเอาชิป หนึ่ง น้องจะได้กินอะไรก่อนระหว่าง หนึ่งน้องปลา สองน้องไก่ คิดว่าน้องจะเลือกกินอะไรก่อน น้องเขาดูนะน้องเขาจะเลือกกินอะไรก่อน น้องเขาจะเลือกกิน ปลาก่อนนั่นเองฮะทุกคน ไหนช่วยน้องก่อน น้องเขาจะเลือกกิน ปลาก่อนนะทุกคนเดี๋ยวคอยดูนะ เนี่ยไก่กับปลาดูคอยดูว่าน้องเขาจะเลือกอะไรฮะ วาง ปลาไว้ตรงนี้ แล้วก็วางไม้โอ๊ยขอโทษ หยิบปลา เดี๋ยว ขอวางปลาไว้ก่อน ให้ดูนะว่าน้องจะเลือกอะไร ระหว่างปลากับไก่คอยดูนะน้องจะเลือกอะไรก่อน นี่ ดูนะ สิ่งที่น้องเขาเลือกก่อนก็คือ น้องปลานั่นเอง แต่ว่าน้องไม่ค่อยกินนะเพราะว่าอันนี้มันคือ bedrock นั่นเองเนาะ มา ไปดูอย่างต่อไปกันเลยดีกว่า อย่างต่อไปมันจะเป็นเหมืองใหญ่ๆนะฮะทุกคนแต่ผมหาไม่เจอนะ ก็มันจะเป็นเหมืองใหญ่ๆแล้วก็มีมอสมีของเพิ่มมาเยอะแยะมากมายเลยนะ แล้วก็ อย่าง อีกอย่างหนึ่งเอาเป็นอย่างสุดท้ายแล้วกันก็คือ ผู้ ที่ทำเกมนี้เขาได้เพิ่ม Ghost Rider มาไม่ใช่ goat ที่แปลว่าแพะนั่นเองนะ ไข่เขาได้เพิ่มไข่ของแพะมา แล้วก็ แพะจมอันนี้ได้ แล้วก็ ผมจะแถมอีกอย่างหนึ่ง เป็นสิ่งที่คุณอาจจะยังไม่รู้ไปเลยนะ ก็คือ ไข่ skeleton เนี่ย หา skeleton ก่อน skeleton ไข่ skeleton ไม่นะวะ ตัดไปตอนหาเจอเลย ไม่ใช่ปรับเป็น peaceful ดิปรับเป็น hard น่ะ เดี๋ยวดูนะนี่แล้ว skeleton อยู่ในน้ำแข็งนะฮะคน เขาจะเป็นยังไงคอยดูนะ คอยเป็นกำลังใจให้เขานะฮะ นี่ฮะ เขาก็จะกลายร่าง เป็น skeleton ไม่ใช่นะ อันนี้คือเกาะเพิ่มมาเอง ดูนะ skeleton อยู่ในนี้ คอยดูว่าเขาจะทาเอายังไง คอยดูว่าเขาจะเอาชีวิตรอดยังไง จะเริ่มสาแล้วกดมาสาแล้ว Skeleton ก็จะกลายเป็น สโกลิตันนะไม่รู้เหมือนกันผมเรียกชื่อถูกหรือเปล่า นั่นแหละ ก็ขอโทษนะถ้าเรียกชื่อไม่ถูก ชอบใช้ธนูนักใช่ไหมมันไส้ เนี่ยผมเกลียดตัวนี้ที่สุดแล้วเนี่ย ในบรรดาเกม นั่นแหละ เกลียดมันมากที่สุดเลย skeleton เนี่ย โอเค มา เดี๋ยวมาดู ตัวหนึ่งดีกว่า
โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีบ๊ายบายครับ
เออ ทำไมมาเกิดตรงนี้กัน